ตลาดหุ้นไทยต้นเดือนตุลาคม 2567 คึกคักนักลงทุนจับตาดอกเบี้ยเฟดและเศรษฐกิจโลก ตลาดหุ้นไทยต้นเดือนตุลาคม 2567 ปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องโดยดัชนีเซ็ตอินเด็กซ์ทะยานแตะระดับสูงสุดในรอบปีที่ 1,482 จุดมีแรงหนุนจากการซื้อสุทธิของนักลงทุนสถาบันในประเทศ โดยเฉพาะการเข้าซื้อหุ้นกลุ่มบิ๊กแคปที่ได้รับแรงสนับสนุนจากกองทุนรวมวายุภักษ์นอกจากนี้ตลาดยังได้รับอิทธิพลจากการคาดการณ์ว่าเฟดอาจปรับลดอัตราดอกเบี้ยในอนาคต ซึ่งทำให้นักลงทุนเพิ่มความเชื่อมั่นในการลงทุนในตลาดทุน อย่างไรก็ตามนักลงทุนต่างชาติยังคงขายสุทธิหุ้นไทยต่อเนื่อง ซึ่งสะท้อนถึงความกังวลเกี่ยวกับเศรษฐกิจโลกที่ยังมีความไม่แน่นอน รวมถึงสถานการณ์การเมืองระหว่างประเทศและทิศทางนโยบายการเงินของสหรัฐอเมริกาที่อาจส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจในวงกว้าง ส่งผลให้การลงทุนในสินทรัพย์ต่างๆ เช่นทองคำมีความผันผวน ทั้งนี้ตลาดยังคงเฝ้ารอการประกาศผลประกอบการไตรมาส 3 ของบริษัทจดทะเบียน ซึ่งจะเป็นตัวชี้วัดแนวโน้มการลงทุนในช่วงที่เหลือของปี นักลงทุนจึงต้องติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดเพื่อปรับแผนการลงทุนให้เหมาะสมกับสภาวะตลาด